ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่100นะครับ EP ที่100นะฮะก็ของเข้ามา1ชุดนะครับก็มาแบ่งปันกันเบาๆนะฮะชุดนี้ก็500บาทนะครับรวมส่งให้ทุกรายการนะฮะนะอ่ะเดี๋ยว ชิ้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวชิ้นแรกเลยนะฮะ นี่ครับนะเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะลืมบอกนะครับนี่นะฮะช่องทางการติดต่อครับนะแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับ @937gyicl นะครับหรือสายด่วนครับผม 0627153335 นะครับเนาะก็ รายการนี้นะฮะ500 บาททุกชิ้นเลยนะครับเนาะอ่ะแต่เริ่มเลยชิ้นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะฮะเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับเนาะเป็นเหรียญ ไม่ใช่หลวงพ่อเอียอันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อหลวงปู่หมุนนะครับเหรียญหลวงปู่หมุนหน้ากากทองนะฮะเหรียญหลวงปู่หมุนหน้ากากทองนะครับเพิ่งเห็นนะฮะหยิบมาผิดนะครับอ่ะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะพี่นะเหรียญกระไหลเงินหน้ากากทองนะครับ500 บาทพร้อมส่งให้นะครับเนาะชอบชิ้นนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับทักมาคุยกันได้นะพี่นะซื้อมากซื้อเยอะแถมได้ลดให้นะครับเนาะชิ้นนี้จัดให้นะครับ500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปฮะเป็นเหรียญพญาพิชัยนะครับผมนะเป็นเหรียญพญาพิชัยนะครับผมซูมให้ดูนะฮะเป็นเหรียญพญาพิชัยปี 2513นะครับเนาะปี2513มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ฮะเนี่ย มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะพี่นะองค์นี้สวยๆเลยนะครับองค์นี้สวยๆเลยนะฮะ500 บาทพี่นะครับชิ้นต่อไปครับ <coughs> ชิ้นต่อไปฮะเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะฮะเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะฮะแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ500 บาทพี่นะครับภาพนิ่งๆภาพเพิ่มเติมทักแชทมาคุยกันได้นะครับเนาะคู่ต่อไปนะฮะอันนี้ชุดนี้ได้มาเป็นคู่นะครับนะ เป็นพระพิจิตรนะครับเป็นพระพิจิตร หลวงพ่อเงินรุ่นน่าจะเป็นพระรุ่นพระพิจิตรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นกระไหลเงินกับทองนะฮะนี่ฮะคมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะดูเม็ดตาครับนี่คือพระเม็ดเล็กนะพี่นะ พระเม็ดเล็กมากนะฮะแต่ว่า ผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดสุดจริงความคมนะฮะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นชุบนิกเกิลนะครับน่าจะเป็นชุบนิกเกิลนะฮะแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นชุบทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ ได้มาเป็นคู่แบบนี้เลยนะพี่นะได้มาเป็นคู่แบบนี้เลยคู่นี้เอาไป500 บาทพี่นะฮะผมแบ่งกันนะครับเนาะเอาไปคู่นี้500 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปเป็นแหวนนะครับอันนี้เป็นแหวนพิรอดนะฮะเป็นแหวนลงรักนะครับ เนาะรักก็เก่านะพี่นะแตกแล้วนะฮะรักแตกเก่าๆนะครับเนาะไม่ทราบที่เหมือนกันนะฮะเอาไป500 บาทนะฮะ เนาะชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปเลยเป็นพระชัยนะครับผมพระชัยนะทรงนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ท่านเจ้ามาหรือเปล่าคือผมไม่แน่ใจจริงๆแต่ว่าพระมีความเก่าให้เห็นนะฮะมีร่องรอยความเก่าให้เห็นแน่นอนนะครับเนาะภาพนิ่งๆครับเพิ่มเติมทักแชทมาได้เลยนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปเป็นพระ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับผมนะอันนี้แหวกม่านนะครับอันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้านะฮะก็จัดได้เลยนะครับเหมามาก็แบ่งกันเบาๆนะพี่นะมาพร้อมเรื่องพลาสติกหนาๆแบบนี้ฮะเนื้อหาดีนะครับพี่นะผมส่องกล้องให้ดูนิดนึงเพราะว่าวันนี้เนื้อหามวลสารค่อนข้างดีเลยนะครับเนาะ ใครไวใครได้นะพี่นะผมบอกแค่นี้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนขายของง่ายมากๆเลยนะฮะนี่ฮะเนื้อหามวลสารดีเลยนะครับนะเอาไป500 บาทพี่นะครับรวมส่งให้นะฮะ ชิ้นต่อไปครับ อีกหนึ่งเหรียญครับผมนะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่ฮะดูความคมของเหรียญครับ นี่ฮะแสงเข้านิดนึงนะครับ แบบนี้นะฮะคือคมมากนะพี่นะเม็ดตรงเม็ดตาติดดีมากนะครับผมซูมให้ดูเลยนี่ฮะ นี่ครับ คมจริง นะฮะ เป็นก็จัดได้เลยนะครับพี่นะ แบบนี้ครับเส้นทรงเส้นซ้อนอะไรโคตรดีเลยนะพี่นะ เอาไป500พี่นะฮะ ราคานี้แบ่งปันให้เลยนะครับพร้อมส่งให้นะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้มาแบบโหมันจัดจ้านเลยฮะเนื้อหาดีมากนะครับเนาะทองเหลืองดีเนื้อแบบหล่อออกมาเป็นผิวมะละเหมือนอินโดอ่ะพี่นะ หล่อแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ นี่ฮะ ทองเหลืองดีนะพี่นะทองเหลืองหมดยางเลยนะครับเก่าจริงนะครับ นี่ฮะร่องรอยค่อนข้างสวยเลยองค์นี้นะครับ แบบนี้นะฮะ จัดได้เลยนะครับนะ500 บาทพี่500 บาทผมส่งให้นะฮะ แบบนี้ก้นดีด้วยนะฮะก้นเป็นธรรมชาติเลย นะครับ ชิ้นต่อไปครับ <coughs> เหรียญหล่อองค์เล็กนะฮะไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อน้อยหรือเปล่าผมจำไม่ได้จริงๆอันเนี้ยคือติดอยู่ที่ปากนี่แหละแต่จำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไร เพราะว่าเคยได้มาเหมือนกันแต่ว่าเคยมีคนบอกว่าแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าพิมพ์หลวงพ่ออะไรนะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อนะฮะเป็นเหรียญหล่อโบราณเป็นชิ้นเล็กนะครับเป็นชิ้นเล็กเนาะ แบบนี้อันนี้เหรียญ5นะพี่นะนี่ฮะ แบบนี้นะครับ500 บาทเหมือนกันพี่นะฮะเอา500 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปเลยนะฮะชิ้นต่อไปเลยพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์ต้อนะฮะพระรอดพิมพ์ต้อนี่ครับเหรียญ5ผมเทียบให้ดูนะฮะนี่ครับคือเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างดีนะพี่นะเนื้อหาดีพิมพ์ดีเลยนะครับแล้วองค์เล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะของได้ของดีเลยแบบนี้นะครับเนาะเอาไป500 บาทพี่นะฮะราคานี้รวมส่งให้แล้วนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับพ่อเงินอีกหนึ่งชิ้นนะฮะองค์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้จะเป็นสภาพสึกนะฮะโซนสึกเลยนะครับคือของใช้มาค่อนข้างจัดจ้านเลยนะฮะเนื้อหานะครับ นี่ฮะ สึกหน้าสึกหลังนะพี่นะอันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นร่องรอยการคล้องจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะนี่ครับ <coughs> เพราะว่าถ้ากระดาษทรายเนี่ยเขาเรียกว่าจะอะไรนะ มันจะปัดตรงอะพี่นะฮะมันจะไม่มีมิติแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือมันมีมิตินะฮะคือการคล้องใช้มันต้องมีมิติใช่ไหมพี่นี่ฮะ ถ้าเป็นกระดาษทรายมันจะตรงไปเลยหรือว่าลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะตรงเข้าไปเลยเพราะว่าอันนี้ที่ผมพูดได้เพราะว่าผมโดนมาบ่อยมากนะฮะเนาะอันนี้ก็มาบอกกันนะครับพี่เนาะก็ชอบก็จัดกันได้นะพี่นะอ่ะเอาตามชอบแล้วกันนะครับ500 บาทนะฮะ แบบนี้นะครับชิ้นต่อไปครับเป็นพระปิดตา องค์นี้นะครับไม่ทราบที่นะฮะไม่แน่ใจว่าใช่หลวงปู่ศุขหรือเปล่านะครับหรือว่า หลวงพ่ออะไรนะผมจำไม่ได้ละมีคนบอกเหมือนกันหลวงพ่อเพยอ่ะนะฮะกับหลวงปู่สุขนะฮะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะครับเพราะว่ามีจานหลังด้วยนะฮะเนื้อตะกั่วค่อนข้างดีนะครับ500 บาทเท่านั้นครับเนาะชิ้นต่อไปเลยนะครับชิ้นต่อไปเลยนะฮะเหรียญอัปปาก้านะครับเหรียญอัปปาก้านะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบันดาลไม่ผิดละนะครับ <laughs> เมื่อกี้หยิบผิดนะฮะนี่ฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียอันนี้ไม่ทราบปีนะพี่นะไม่ทราบปีเป็นหลังพระพุทธนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนาะคมๆมันๆแบบนี้เลยพี่นะฮะจัดได้จัดเลยนะครับเนาะ500 บาทเท่านั้นนะครับชิ้นต่อไปครับ เหรียญแปดเซียนนะครับเหรียญแปดเซียนนะฮะเหรียญนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับนะนานๆเจอที นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับเอาไป500 บาทพี่นะฮะ แบบนี้ครับชิ้นต่อไปฮะชิ้นต่อไปครับพระกุบ้างนะครับองค์นี้เป็นกำแพงขาวนะพี่นะองค์เนี้ยคือแบบได้แบบนี้ฮะได้ความมันนะฮะระเบิดแบบโอ้โหมันจัดจ้านมากนะฮะ นี่ครับเป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะเป็นเนื้อชินเงินนะครับแล้วก็ระเบิดค่อนข้างดีเลย นะครับนี่ครับปิรอยปินะครับ คือมันทำให้พระดูแบบคลาสสิกนะพี่นะแต่เอาตรงๆก็คือระเบิดไปค่อนข้างเยอะนะครับนี่ฮะ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะ ชิ้นนี้แบบผมบอกเลยว่าผมแบ่งปันเลยนะฮะ500 บาทนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันได้มากกว่านี้แน่นอนนะฮะผมไปเพราะว่าองค์นี้น่าจะไปไกลนะฮะก็จัดให้นะครับแบ่งปันกันไป500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปครับ เป็นเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อทบรุ่นทุนเก้านะครับหลวงพ่อทบรุ่นทุนเก้าองค์เนี้ยดีตรงนี้ครับนี่ฮะโค้ดคมมากพี่นะฮะ เนี่ยโค้ดตัวทอคมมากเลยนะครับแล้วเนื้อหาเหรียญก็โอเคนะใช้ได้นะครับแต่ว่าเหรียญมันอยู่ในซองนะพี่นะเหรียญมันอยู่ในซองนี้บอกกันตรงๆเลยผมได้มาพร้อมซองเลยซองผมแกะทิ้งไปเมื่อกี้นี่เองนะฮะเก่ามากนะฮะก็เขาใส่ไว้ในซองพระก็เลยสภาพค่อนข้างดีนะครับเนาะเอาไป500 บาทพี่นะฮะราคานี้แบ่งปันให้แล้วพร้อมส่งให้นะครับอีกหนึ่งชิ้นครับเป็นเนื้อชินเหมือนกันนะฮะองค์นี้ก็ระเบิดมันเหมือนกันโอ้โหดูฮะดูครับดูซุ้มนะฮะ นี่ฮะคือร่องรอยการระเบิดค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วมีเนื้อผุดเนื้ออะไรที่เป็นแบบคือเอกลักษณ์ของพระเนื้อชินนะเนาะมันก็มีให้เห็นบ้างนะฮะก็มีให้เห็นบ้างนะครับนี่ฮะ ผมส่องให้ดูนะครับนี่ครับระเบิดดีนะพี่นะสวยเลยองค์นี้สวยเลยนะครับเนาะจัดไปพี่500 บาทนะฮะนี่ฮะ500 บาทนะครับเนาะน่าเก็บน่าเก็บพระแบบนี้น่าเก็บนะฮะชิ้นต่อไปครับผมนะอันนี้เป็นพระพิจิตรนะครับเป็นพระพิจิตรคือรวมพิมพ์มาเลยนะฮะน่าจะมีอันนี้มีเม็ดข้าวเม่านะครับมีปกมีพิมพ์ปกนะฮะ แล้วก็ น่าจะมี2พิมพ์นะครับแล้วก็เก่านะพี่นะนี่ฮะผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะดูเนื้อครับปิเลยนะพี่นะคือเก่าจริงนะครับเป็นพระกู่แน่นอนนะครับแบบนี้นะครับนี่ฮะมาเขาเก็บไว้ในกล่องแบบเนี้ย นะครับอ่ะจะบอกว่าองค์ละ500ก็จะยังไงอยู่นะพี่นะคู่ชุดนี้นะครับนะเฉพาะชุดพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเนี่ยผมเอาไปคู่ละ500 บาทละกันนะครับเนาะคู่ละ500 บาทผมสามารถถ่ายรูปให้ดูได้นะครับเนาะ ชอบแบบไหนก็จัดไปนะฮะ เก็บนิดนึงนะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้ครับผมนะเป็นพระสมเด็จครับองค์นี้นะฮะมาแบบนี้ครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะดูหน้าครับ สวยมากพี่นะฮะเนื้อหาก็สวยเลยนะครับมันจัดจ้านนะฮะจัดไปพี่500 บาทนะครับเนาะหมดแล้ววันนี้นะฮะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะครับก็ทักมาสอบถามกันได้ผ่านไลน์แอดนี้เลยนะฮะ @937gycl นะครับหรือโทรสายด่วนเข้ามาครับ 062 715 3335 นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านเลยครับผมสวัสดีครับ